สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นรูปภาพอย่างเป็นทางการของ BYD SEAGULL รถ อี วี ราคาประหยัดนะครับ ที่ใช้ e-platform สามจุดศูนย์ ของ BYD ซึ่งก่อนหน้านี้ทางช่องเราก็เคยได้นำเสนอเกี่ยวกับ BYD SEAGULL ไปแล้วนะครับ ไปหาดูได้ในคลิปเก่าๆ ส่วนเจ้านกนางนวลคันนี้นะครับ คาดว่าจะมีมอเตอร์เป็นรหัส ที แซด หนึ่งแปดศูนย์ เอ็กซ์ เอช เอช ขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี Blade ซึ่งเจ้านกนางนวลหรือ Seagull คันนี้นะครับ ก็จัดอยู่ในกลุ่มของซีรีส์ Ocean นั่นเองนะฮะ ซึ่งในกลุ่มของซีรีส์ Ocean นั้นจะจัดว่าเป็นรถระดับเริ่มต้น ขนาดมิติของ Seagull จะมีความยาว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร แล้วก็เป็นรถสี่ที่นั่ง ห้า ประตู ซึ่งตามข้อมูลปัจจุบันนะครับ จะมีแบตเตอรี่อยู่ สอง แบบด้วยกันนะ ได้แก่ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์อาวและ สามสิบแปด กิโลวัตต์อาวซึ่งระยะที่วิ่งได้ก็ประมาณ สามร้อยห้า กิโลเมตร และ สี่ร้อยห้า กิโลเมตร แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ สื่ออย่างโซชูก็รายงานว่า BYD นั้นนะฮะ จะวางแผนเริ่มผลิตแบตเตอรี่ SODIUM-ION ในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่ง BYD Qin Dolphin และ Seagull ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะได้รับแบตเตอรี่ SODIUM-ION ซึ่งต่อมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีเดียวกันนะ สำนักข่าวซีน่าก็รายงานว่า BYD SEAGULL นั้นอาจจะเป็นรถยนต์คันแรกนะครับที่ได้รับแบตเตอรี่ SODIUM-ION และอาจจะเปิดตัวพร้อมกับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี Blade ที่มีระยะทางวิ่ง สี่ร้อยห้า กิโลเมตร และแบตเตอรี่ชุดที่สองนั้นอาจจะเป็น SODIUM-ION ขนาดเล็กที่ให้ระยะทางวิ่ง สามร้อยห้า กิโลเมตร ส่วนข้อดีของแบตเตอรี่ SODIUM-ION นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้สารลิเธียมเลย ซึ่งโซเดียมนั้นก็สามารถหาได้ทุกที่ ส่วนประโยชน์อื่นๆนะฮะ ก็มีความปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม สามารถทนต่ออุณหภูมิเย็นได้ดี มีอัตราเปลืองไฟช้าลง ซึ่งในการผลิตก็ถูกกว่าด้วย และก็ดีต่อสิ่งแวดล้อม มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียคู่กันไปนะครับ ไม่มีอะไร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้ ส่วนข้อเสียของแบตเตอรี่ SODIUM-ION นั่นก็คือ มีอัตราการชาร์จที่ช้าลง แรงดันไฟฟ้าที่ได้รับนั้นต่ำกว่า ส่วนความหนาแน่นของพลังงานก็ลดลง และนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับของทาง BYD SEAGULL หรือเจ้านกนางนวลน้อยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ารถ อี วี ราคาประหยัดนะฮะคันเล็กคันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามในการรับชมสวัสดีครับ